สวัสดีครับวันนี้เกษตรนักพัฒน์ชาแนลก็จะพาท่านมาดูสวนมะขามป้อมเนาะบ้านนาลุ่งนะครับ ไปดูกันว่าเขาปลูกอะไรยังไง เจ้าของสวนเจอพอดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ เจ้าของสวน
ชื่อลำไพวิบูลย์อัดค่ะ
ลำไผ่วิบูลย์
ค่ะ
มะขามป้อมนี่ปลูกมานานหรือยังครับ
ปลูกได้กี่ปีแล้วเนาะหกปีแล้ว
หกปี
ค่ะ
แล้วซื้อพันธุ์มาจากไหน
ซื้อพันธุ์นี้ลูกชายซื้อมาจากไหนเนาะทางกรุงเทพนี่แหละ
แพงไหมฮะ
ตอนนั้นลูกบอกว่าต้นต้นละสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะนานแล้ว
ปลูกไปกี่ต้น
ทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่เนาะห้าสิบต้นมั้ง
ห้าสิบต้นอ๋อครับผมงั้นพาเดินดูหน่อยเนาะ
ห้าสิบต้นค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือมันแก่หมดแล้วนะ
ดกมากเลยเนาะ
ดกมากเลย
อุ้ยดกมากเลยอะ
ดกมากเลยค่ะ
แล้วขายกิโลเท่าไหร่
แต่แต่สองปีได้ขายสามปีนี้แล้ว ปกติจะขายสี่สิบ
อ๋อครับ
แต่มาปีนี้ลดมันเยอะก็เลยลงยี่สิบบาท
อ๋อเหมือนกับว่ามันล้นตลาดเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้จะเหลือยี่สิบบาทเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ไม่ดกมากเลยเนาะ
ดกมากเลยค่ะ
อ๋อครับ
มันมันออกใบหมดแล้ว มันใบมันร่วงนะมันจะ
แล้วมันแล้วเวลามันแก่มากๆมันร่วงไหม
มันร่วงก็ไม่เยอะนะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวร่วงก็แค่นี้แหละเนี่ยนิดนิดหน่อยหน่อยๆร่วงไม่เยอะค่ะ
อ๋อครับ ครับผม พาไปดูต้นนั้นทำไมดกดกจังเลยเดิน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 ไปเรื่อยๆตรงเนี้ย
อันนี้ อันนี้ก็อีกพันหนึ่งนะคะ
แล้วแล้วไปขายขายที่ไหนหรือว่าเขามาซื้อตามสวน
เขามาซื้อไปแล้วแต่ร้านไปสีเกตมั่งอยู่สีปกติจะขายอยู่สีขอประจำ
อ๋อ ครับ
ค่ะ ให้แม่ค้า
อันนี้พันธุ์อะไร
อันนี้พันอะไรเขาไม่ไม่รู้อันนี้แต่ลูกใหญ่
อ๋ออันนี้ลูกลูกใหญ่กว่าพวกนี้
ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่กว่าพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
ใหญ่กว่านี้ค่ะ
ครับ
มันจะมีสามต้นเลยอันนี้ใหญ่
ครับแต่ต้นนี้ดกเนาะ
ๆตัวนี้ก็ดกค่ะ
ดกมากเลยอ่ะ
กำลังจะออกดอกหมดแล้วเนี่ยกำลังจะออกดอกหมดแล้ว
อุ้ยดูดอกมัน <laughs> ดอก ถ้าใครเขาดูดูเอ่อดูคลิปนี้แล้วเขาอยากมาก็คือมาได้เลยใช่ไหมครับพอมาที่สวนก็อยู่บ้านตลอดเนาะ
ค่ะอยู่ตลอด
อ๋ออุ้ยดกมากเลยอ่ะ
ลูกชายเขาเอามาปลูก
อืม
ค่ะ
อู้ดกครับดกมากเลยครับมะขามป้อมครับเขาเรียกพันธุ์อะไรนะหรือหรือไม่รู้จักชื่อ
มากเลยค่ะ ไม่ไม่รู้จะชื่อ
<laughs> ครับแต่แต่ลูกลูกชายเป็นคนเอามา
ลูกค่ะ ลูกชายเป็นคนเอามา
อ๋อครับผมอู้สะออนเนาะมันดก
ค่ะ ชื่อแต่ต้นตัวนี้มันจะใหญ่ลูกใหญ่กว่าเพื่อนเลยมีมีสองต้น
อ๋อต้นนี้จะใหญ่กว่าเพื่อน
ค่ะพันนี้พันอะไรมาเลยหรืออะไรเข้ามา
อ๋อ
ออกดอกแล้วค่ะกำลังออกดอก
อ๋ออ๋ออันนี้กำลังออกดอก
ค่ะ ออกดอกหมดแล้ว
อืมอันนี้คือดอกมันเนาะ
ค่ะนี่คือดอกค่ะ
ดูดอกครับดอกเขา
ดอกก็สวย
ดอกเขา โอ้ย ดอกเขาจะออก ออกประมาณนี้เลยอะครับ
เก็บลูกยังไม่หมดออกดอกอีกละ
เออ มันถ้าถ้าเก็บออกหมดมันก็จะใบมันร่วงปุ๊บมันจะออกดอกเลยเลย
อืม อืม
บางกิ่งมันก็ออกแล้วที่ยังเก็บไม่หมดนะมันก็ออกเป็นนั่นแหละนั่นแหละมันออกออก
นี่ดิ
นี่คือดอกของเขาอะครับ
ตรง อันนี้เห็นบอลนั่นนี่จะเก็บเลยปุ๊บมันก็ออก ถ้าจะเก็บหมดก็ออกแต่ว่าเขาจะเอามีดตัดนะคือเขาโฆษณา
อ่ะ ซูมไม่เห็นเออเจอแล้ว
ตัดตัดกิ่งมันตัดเออเออแต่งกิ่งมันยังสูงสูงหลายนะ
แต่งกิ่ง นี่นี่ ดอกจำนี่แหละมันต้องพ่นฮอร์โมนแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาที่มันสั่งยา
อันนี้ได้ใส่อะไรไหมฮะ ต้นอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูต้นนู้นเนาะ
ค่ะ
ได้ ได้ ได้บำรุงอะไรไหม
อ๋อบำรุง
พ่นฮอร์โมน
อ๋อฮอร์โมนเนาะ
พ่นพ่นฮอร์โมนอะไรนะลูกชายก็ซื้อ
ไม่
ฮอร์โมน
อ๋อ
มันติด
ที่มันเป็นซองเหมือนซองกาแฟ
อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นโล โลยี่สิบเนาะ ดกมาก
แจกของติดต่อแม่นะคะแจกหมดแล้วปกติจะหมดแล้วนะทุกปีนี้ไม่เหลือแล้วนะหมดแล้ว
อ๋อ ครับ <chuckles>
ทีนี้ดกมากมาย
ปีนี้ปีนี้มันมันลูกมันเยอะ
ประมาณห้าสิบต้นใช่ไหมครับ
ค่ะเหลือเท่าไหร่เหลือสี่สิบแปดมั้ง
อ๋อ มันมีตายไปด้วยเนาะ ต้น ต้นนี้จะลูกใหญ่กว่าเพื่อน
ลูกใหญ่กว่าเพื่อนค่ะ
มีต้นเดียวเหรอครับ
มีต้นมีสามต้นค่ะ
อ๋อ มีสามต้น อันนี้ดอกเต็มเลยครับ กำลังออกดอก
กำลังดอกค่ะ
คือ คือมัน มัน มันเหมือนกับว่า มัน มันออกเรื่อยๆอย่างนี้เหรอครับ
มันจะไม่ขาดต้นเลยนะ
หรือมันออกเป็นฤดูไหม ออกเป็นช่วงไหม
เป็นฤดูค่ะ ปีละครั้งนั่นแหละ
อ๋อ ปีละครั้ง
ค่ะ
อืม
แต่มันก็ได้ลูกเรื่อยๆทั้งปีเลย
อ๋อ ครับ
ไม่ค่อยหมด
แต่ถ้าออกดกจริงๆมันก็จะเป็นช่วง ช่วงไหน ช่วง
ช่วงนี้แหละเนาะพอเรียนมันบอก
อ๋อ
แต่ปกติมันก็จะหมดเก็บหมดแล้วแต่ปีนี้เลยเหลือ
อ๋อ ดูมีแต่ลูกไม่
<laughs> จะออกหมดแล้วค่ะ
<chuckles> เยอะมากเลย
เยอะมาก อันนี้คือแก่แล้วนะ ถ้ายังไม่แก่มันก็จะใสสวย อันนี้ลูกแก่
อ๋ออันนี้แก่ คือแก่แล้วมันก็จะเปลี่ยนสีใช่ไหมครับ
ค่ะจะเปลี่ยนสีค่ะ
อ๋อ ถ้ามันยังไม่แก่มันก็จะสวย มันก็จะใสๆเนาะ
จะสว ย ใสๆเขียวสวย
อ๋อ
อันนี้คือแก่จัดแล้ว
โอเคจัด
มันไม่ค่อยร่วงนะร่วงก็ร่วงขนาดนี้เลย
ครับ
อืมร่วงไม่เยอะ
พอต้นแก่จัดนี่รู้สึกว่ามันจะจะออกลูกทั้งปีเลยนะ
อืม
อาครับ
ลูกใหญ่กำลัง
อืม
เต็มต้นลูกเล็กก็กำลังออก
กำลังออกเนาะ
นี่
อืม
เล็ก
ครับ
มันมันจะออกทั้งปีไม่ไม่ใช่ว่ามันออกปีละครั้งนะมันจะหมุนออกทั้งปี
ๆอืม เดี๋ยวจะเป็นเพราะเอายานะมาฉีดลงเนาะตัวนั้นนั่นลูกเขียวๆกำลังออก
อืม
มันคงจะได้ขายนะสิ
ลูกเล็กก็กำลังไล่ออกมาดอกก็มีลูกใหญ่ก็มี
อืม มันก็แซมออกมาเรื่อยเนาะ
แจกออกมาเรื่อยค่ะ
คือมันจะออกทั้งปีหมุนอยู่กิ่งนั้นหมดกิ่งนี้
เออ เนี่ยครับลูก
ดอก
ลูกเล็กที่ออกมา ช่วงออกมาตอนนี้
ดูต้นนี้เลยสิเยอะนี่ก็เยอะ
ไม่ได้ลดลดน้ำยังไงครับ การรดน้ำการอะไรอย่างเงี้ย
รดน้ำก็รดรู้สึกว่าเขาจะรดตั้ง
ลากสายยางเลย
ตั้งแต่เล็กๆนั่นแหละ
อ๋อตั้งแต่เล็กไม่รดถี่ไหมรดคืออาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง
เล็ก ฮะ เออจะไกลหมดสวน
<chuckles> อาทิตย์หนึ่งรดยังไงหรือว่ารดทุกวันหรือว่ารดว่างเว้นวันอะไรอย่างงี้ไหม
แต่ช่วงนี้ไม่ลดเลยค่ะไม่ได้ลดเลย
อ๋อช่วงนี้ไม่รดเนาะ
ตั้งแต่เขาโตไม่ค่อยลดนานๆจะที
อ๋อครับเออเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่ามันเขาก็คือเขาให้ผลผลิตแล้วเขาก็ไม่อาจจะเป็นที่ว่าไม่ไม่ต้องการน้ำมากเท่าไรอะเนาะ อุ๊ยดกมากเลยครับ
แต่ปลูกใหม่ก็เช้าเย็นเช้าเย็นเลยเลย
เนี่ย อ๋อครับ
ค่ะ
เนี่ยครับดกมากเลย ดกมากเลยครับมะขามป้อม
ไป ไป
ถ้าท่านใดสนใจก็มาได้นะครับพิกัดบ้านนาลุ่งหมู่หมู่อะไรนะ
ค่ะบ้านนาลุงค่ะหมู่หนึ่งค่ะ
หมู่หนึ่งบ้านนาลุ่งตำบล
บ้านนาลุงหมู่หนึ่งตำบลนาลุงค่ะ
ตำบลนาลุ่งเนาะ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นี่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอ็ม ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์
นี่ค่ะ
กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ